จีนยิ่งวันยิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดส่งออกของเรานะถ้าอันดับหนึ่งเป็นอเมริกาอันดับสองญี่ปุ่นเนี่ยจีนก็อันดับสามแล้วนะครับ เท่ากับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของไทยแล้ว ยิ่งวันก็ยิ่งจะต้องเข้าใจตลาดจีนให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และเราก็ซื้อของจากเขาเป็นอันดับสองแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ ก็เป็นอันดับสองของไทยนะคะ ในฐานะที่จีนเนี่ยเป็นแหล่งนำเข้าของเรา ก็คือสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อยละเก้าของการนำเข้ารวมของไทย
อือฮึ
ที่สำคัญคือขยายตัวค่ะ ในอัตราร้อยละ สามสิบเจ็ด เป็นอัตราที่สูงมากๆเลย ทีนี้เวลาพูดถึงเมืองจีนหลายคนก็จะถามนะคะว่ายังพอมีธุรกิจประเภทไหนบ้างที่คนไทยน่าจะยังพอไปทำได้
อือฮึ ครับ อือฮึครับ
สิ่งที่คนไทยชำนาญมากๆก็คือเรื่องของการบริการนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งลู่ทางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปิดตลาดบริการที่นั่น
อือฮึ
เรื่องพวกสปาพวกร้านอาหารพวกโรงแรมพวกอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งผมว่าไอ้เรื่อง service skill ของไทยเนี่ยใช้ได้ ความสำคัญของเซี่ยงไฮ้ต่อไทยเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นศูนย์กลางของภาคบริการที่ไทยมีศักยภาพ ตัวอย่างเช่นไอ้โรงเรียนนานาชาติเนี่ยที่สถานยูเนียนไปเปิดเนี่ยมันก็มีศูนย์กลางอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นี่แหละนะไปเปิดที่เซี่ยงไฮ้ไปเปิดที่ซูโจวแล้วก็ตอนนี้ก็ขยายไปที่ปักกิ่งนะครับฉะนั้นถ้าเราต้องการบุกภาคบริการจีนเนี่ยเราจะละเลยเซี่ยงไฮ้ไม่ได้เลย และเซี่ยงไฮ้จะโตขึ้นมาเป็นศูนย์กลางการเงินที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียและของโลกในอนาคต
ครับแต่มีคนบอกอย่างนี้ครับผู้เชี่ยวชาญก็เตือนเราเลยนะครับว่าจากนี้ไปอีกห้าปีเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยเราก็จะต้องเจอปัญหาเพราะว่าจีนจะก้าวไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรมที่จะกระทบเราอย่างหนักนะครับถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยเหล็กสิ่งทอเฟอร์นิเจอร์เครื่องหนังอัญมณีเครื่องประดับนี่จีนเขาก้าวไปไกลแล้วนะครับฉะนั้นไทยเราเนี่ยหนึ่งเราจะต้องทำเองให้ดีกว่านี้มีคุณภาพมากกว่านี้สองเราจะต้องเข้าไปในตลาดเขาให้ได้
ต้องยอมรับรัฐบาลจีนเนี่ยเป็นเป็นเป็นรัฐบาลที่เก่งมากนะฮะเก่งมากเขาจะดูแลธุรกิจของคนจีนมากกว่าดูแลธุรกิจของต่างชาติ กลับกับบ้านเรานะฮะบ้านเราจะ take care ธุรกิจต่างชาติ แล้วก็ไป strict กับธุรกิจ ไม่อุ้มชูด้วยกับธุรกิจคนคนไทย อย่างยกตัวอย่างเราต่างชาติไปลงทุนนะฮะอันแรกนี่ภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณต้องเสียแบบไม่มีไม่มีทางหลีกเลี่ยงเลย อันที่สองสวัสดิการของพนักงาน คุณต้องต้องการันตี minimum requirement ของเขา มีอย่างนู้นอย่างนี้ต้องมีให้ครบ อันที่สามต้องรักษาเรื่อง pollution เรื่องของเชื้อเพลิงที่ใช้เนี่ยจะต้องตามสเปคของเขา แต่ว่าถ้าธุรกิจท้องถิ่นเนี่ยเขาจะแกล้งมองไม่เห็น สามตัวนี้แตกต่างกันเนี่ยต้นทุนจะแตกต่างกันอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
จีนก็มีลักษณะหลายอย่างนะคะที่พิเศษเป็นแบบของจีนซึ่งคนที่อยากจะเข้าไปทำการค้าขายหรือว่าการลงทุนในเมืองจีนเนี่ยจะต้องเข้าใจด้วย
ครับ
ก็คือว่าระบอบคอมมิวนิสต์นี่แหละค่ะทำให้รัฐบาลสามารถที่จะกำหนดต้นทุนสินค้าได้ค่อนข้างจะมากนะคะ แล้วก็ทรัพยากรส่วนมากก็จะตกเป็นของรัฐ เพราะฉะนั้นรัฐก็สามารถที่จะควบคุมราคาได้ทำให้การผลิตสินค้ามักจะมีราคาที่ถูกกว่าของคนอื่น หรือว่าการวางกฎเกณฑ์ต่างๆค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติต้องการจะไปทำธุรกิจในจีนนะคะ ก็ต้องทำในรูปแบบของการร่วมทุน คือจีนออกทรัพยากรแล้วก็ให้ต่างชาตินำเงินนำเทคโนโลยีนำโน้ตฮาวเข้ามานะคะ ให้เป็นไปในลักษณะของการถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็เป็นการร่วมมือกัน หรือว่ากฎเกณฑ์ของจีนค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าจีนพูดถึงเมืองจีนเนี่ยหนึ่งประเทศแต่ว่าหลายมณฑล แล้วก็แต่ละมณฑลเนี่ยมีสิทธิในการที่จะออกกฎเกณฑ์ต่างๆ
ครับ
เป็นของตัวเอง
อืม
ที่สำคัญออกวันนี้พรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าอาจจะเปลี่ยนแล้วก็ได้
เปลี่ยนเร็วฮะแล้วก็เปลี่ยนค่อนข้างเอาใจประชาชนนะฮะ คือเพื่อสร้างความสมดุลของสังคม อันนั้นสำคัญมาก สร้างความสมดุลอย่างยกตัวอย่างว่าบะหมี่เนี่ยระดับดีมันก็มีระดับไม่ดีก็ก็มีแต่เขาไม่ได้ไปทำลายเลยนะฮะ พยายามให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆสตริกให้เขาพัฒนาคุณภาพให้ให้ทัดเทียมกับต่างชาติ เมื่อไหร่ทัดเทียมต่างชาติก็จะคุมต่างชาติแล้วก็ไปส่งเสริมธุรกิจท้องถิ่น
เรื่องของกฎเกณฑ์ที่เมืองจีนหลายคนบอกว่าเขาค่อนข้างจะทริกกี้หรือว่าค่อนข้างจะซอกแซกในเรื่องของกฎเกณฑ์จะเปลี่ยนเยอะมากจนคนเนี่ยตามไม่ทัน คุณประสงค์มองยังไงคะ
คือคือผมต้องอธิบายแบบนี้นะฮะคือความที่ผมเข้าออกจีนยี่สิบปีผมก็ทราบว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ย วิธีการเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่จริงๆจุดประสงค์ไม่ใช่ คือจีนเนี่ยอย่างตะกี้ที่ผมกล่าวไปแล้วว่าเขาต้องการที่จะปรับตัวเองเนี่ยให้เข้ามาตรฐานสากลให้เร็วที่สุดนะฮะ แต่เนื่องจากว่าผู้ปฏิบัติก็คือผู้รับผิดชอบทั้งหมดนะฮะ ประสบการณ์เนี่ย ถึงแม้จะจบจากต่างประเทศก็จริงแต่ก็ยังไม่สามารถจะเทียบเท่ากับข้างนอกได้เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาขาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองไปแล้วว่า กฎข้อบังคับที่ออกมาเนี่ยน่าจะปฏิบัติได้กับดี แต่เมื่อออกมาแล้วนะฮะก็ต้องมีการปรับกับเปลี่ยนตลอดเวลา จึงทำให้มีการมองไปว่าเขาทริกกี้จริงๆเขาไม่ใช่นะฮะมันเหมือนกับขาดประสบการณ์มากกว่านะฮะแต่สิ่งที่ดีคือว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขายอมที่จะปรับเปลี่ยนในช่วงสั้นเพื่อให้ความถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้
แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะที่พูดถึงเมืองจีนแล้วเนี่ยก็เป็นปัญหาใหญ่ของเขาแล้วก็เขาเองก็พยายามที่จะปราบปรามนั่นก็คือการทำสินค้าเลียนแบบที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณไปเมืองจีนแล้วยี่ห้อของคุณเองที่คุณเอาเข้าไปเนี่ยมันโด่งดังขึ้นมาก็ต้องระวังด้วยนะคะว่าทางเมืองจีนเองอาจจะมีพ่อค้าหัวใส
ใช่ครับ
ไปลอกเลียนหรือว่าให้ใกล้เคียงที่สุดกับแบรนด์ของคุณนะคะอย่างตอนนี้มีแล้ว
อืม อืม
Honda
ครับ
เรารู้จักกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะที่นั่นนะ
ฮองต้า
ครับ
แล้วก็ขายรถจักรยานยนต์นะคะรถโรเวอร์
ครับ
เขามีโรวี่ค่ะ
อืม
ขายรถยนต์เหมือนกันวอลมาร์ทค่ะร้านค้าขายปลีกยักษ์เลยของอเมริกาเขามีวูมาร์ท
ครับ อืม ยิ่งกว่านั้นไม่ใช่แค่ชื่อนะ ลากอสอะจระเข้อะ
ยี่ห้อทั้งหลาย
อืมนี่อ่าผมเคยเห็นเสื้อเขาก็ทำจระเข้ ลากอสเนี่ย เขาก็จระเข้เหมือนกันแต่เขากลับหัวคนละข้าง
เอ่อตัวสินค้ามีปัญหาอยู่นิดนึงก็คือว่าตัวแบรนด์มาม่าเนี่ยถูกคนไต้หวันนะไม่ใช่คนจีนในจีนนะฮะคนจีนในไต้หวันไปจดตรามาม่าไปแล้ว เมื่อจดไปแล้วเนี่ยกฎหมายจีนเขียนไว้ว่าตราไหนที่จดสามปีไม่มีไม่ไม่ activity ไม่มี activity เนี่ยไม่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 ทำธุรกิจไอ้ตรงนี้จะ release ออก เมื่อ release ออกเราไปจดใหม่เขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าไอ้คำว่ามาม่าเนี่ยภาษาจีนมันแปลว่าแม่เป็น generic name จดไม่ได้ อ้าวมันเลยเกิดติดปัญหาฉะนั้นพวกนี้มันก็ติดปัญหาเรื่องกว่าจะรู้สองปีสามปีมันก็ late มาเรื่อยๆสุดท้ายเลยผมเอาใหม่เลย เอาบอกไทกัวมามาเมียนไปเลย ก็คือมาม่าบะหมี่มาม่าประเทศไทยจบเลย <laughs> ได้
และยังมีข้อคิดที่จะฝากไปถึงธุรกิจไทยที่กำลังจะไปลงทุนในเมืองจีนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
สิ่งแรกต้องถามตัวเองว่าอยากจะไปลงทุนต่างประเทศไม่ว่าจีนหรือว่าประเทศไหนแล้วแต่ต้องถามตัวเองว่าไปทำไมนะฮะ คือเราต้อง ต้องรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเอ่อเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่ตลาดเรามีหกสิบกว่าล้านคนนะฮะเพราะฉะนั้นการทำการค้าทุกอย่างเนี่ยจะง่ายกว่าไปประเทศที่ใหญ่ๆอย่างเขามีพลเมืองพันสามร้อยล้านคนผมมองในแง่ ข้อปฏิบัตินะฮะ ในประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยเรื่องภาษานะฮะประการที่สามเนี่ยความรู้เรื่องกฎหมายบางข้อบังคับท้องถิ่น นะฮะ ข้อที่สี่เนี่ยอย่างที่ตะกี้คุณถามผมนะฮะเส้นสายรู้จักกันกับใครเนี่ยโอกาสที่เราจะรู้จักคนในบ้านเราเนี่ยต้องมีมากกว่าที่ไปต่างประเทศนะฮะซึ่งจะเป็นเริ่มต้นกอไก่ใหม่นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องถามว่าเราอยากจะไปเพราะอะไรนะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะไปเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเรามี ไปเอาเทคโนโลยีของเขาหรือว่าไปเอาวัตถุดิบนะฮะหรือไปเอาแรงงานเขาหรือว่า ไปผลิตสินค้าเนี่ยเพื่อไปขายท้องถิ่นจริงๆเพราะเป็นตลาดที่ใหญ่นะฮะ นั่นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะว่าถ้าอย่างนั้นก็สมควรที่จะไปศึกษาแล้วก็ไปนะฮะแต่ถ้าจะไปบอกว่าค้าขายในเมืองไทยเนี่ยลำบาก นะฮะอยากจะไปฟังฟังเพื่อนๆบอกว่าไปไปขยายที่เมืองจีนดีมากอยากจะไปนะฮะผมว่านี่คือข้อที่ผิดมหาศาล เพราะขนาดบ้านเราเนี่ยเรามีความชำนาญทุกอย่าง สี่ห้า ข้อที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยเรายังสู้เขาไม่ได้เลย นะฮะคุณจะไปสู้ในเมืองจีนได้อย่างไร
คือไปเนี่ยอย่าไปคิดว่าเราต้องทำใหญ่ ในธุรกิจเนี่ยมันเขามี value chain มีธุรกิจมันเป็นโซ่นะฮะ คุณไปเป็นข้อต่อของของข้อต่อดีๆสำหรับโซ่นี้จะดีกว่าว่าคุณจะทำโซ่ทั้งเส้นเลยอันนี้เป็นเป็นที่ฝากเป็นความคิดของผมนะ เราเป็นข้อต่อสักข้อก็สำเร็จแล้วแค่นั้นก็โตแล้ว ผมเมืองไทยทำถ้วยนะทำบะหมี่มาม่าทำอยู่ แปดเก้า ล้านใบ ที่นู่นหนึ่งโรงงานทำยี่สิบล้านใบ ต่อเดือนนะ งั้นแค่นี้ตลาดโตมากอย่าไปคิดว่าจะทำหมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ ขอเป็นเป็นข้อต่อของ value chain นั่นพอละ
แต่กลับมาเราจะไปดูว่า เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับจีนนั้นที่มีการบ่นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างยิ่งครับว่าเขตการค้าเสรีระหว่างจีนกับไทยใครได้เปรียบใครเสียเปรียบกันแน่และเราควรจะต้องมองประเด็น เอฟ ที เอ กับจีนอย่างไรบ้างเรื่องนี้เรื่องใหญ่และจะไปถามคนที่เขารู้แล้วก็คนที่มีประสบการณ์เจอด้วยตัวเองด้วยครับว่าเราควรจะทำอย่างไรกับจีนในเรื่อง เอฟ ที เอ อีกสักครู่ครับ